สวัสดีครับอ่ะคลิปนี้มาที่ฟุตบอลไทย ไทยลีกหนึ่งบ้านเรานะครับ หลังจากที่ คิกออฟกันนัดที่ ยี่สิบสี่ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตะกี้ก็ลุ้น <laughs> ลุ้นศึกแดงเดือดไปเสมอกันไปสองประตูต่อสองเรียบร้อยแล้ว ก็มาต่อ ด้วยคลิปนี้เลย สำหรับวันนี้เนี่ยมีฟาดแข้งที่จบลงไปแล้วสามคู่สอง สามคู่ครับ คู่บิ๊กแมตช์เลยครับ ตัดแต้มกันแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอการท่าเรืออย่างสุดมันครับสองประตูต่อสองนะครับ ทำให้สถานการณ์ทั้งสองทีมเนี้ยก็คือต้องไล่หลัง จ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเดิมนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่มีอยู่ห้าสิบสามคะแนนนะครับจากการลงเล่นยี่สิบสี่นัดชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้หนึ่งนะครับห้าสิบสามแต้ม ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่เก็บแต้มเพิ่มได้หนึ่งแต้มนะครับ แข่งยี่สิบสามชนะสิบสี่เสมอเจ็ดแพ้สองนะครับมีสี่สิบเก้าแต้มตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่สี่แต้มนะครับแต่ว่าเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับ การท่าเรือนะครับแข่งยี่สิบสี่ชนะสิบสามเสมอเจ็ดแพ้สี่มีอยู่สี่สิบหกแต้มตามหลังแบงคอกยูไนเต็ดอยู่สามแต้มนะครับ ที่สี่นะครับ บี จี พี ยู นะครับสี่สิบเอ็ดแต้มนะยังยังห่างๆอยู่ครับตามด้วยเมืองทองสามสิบเจ็ดแต้มยังห่างๆกับจาก สามลำดับ ข้างต้นอยู่นะครับเออนี่คือคู่แรกนะครับ คู่ที่สองชลบุรีนะครับเปิดบ้านแพ้ราชบุรีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอ่อชลบุรีนะครับอยู่ลำดับที่สิบสามนะครับ อาทิตย์นี้คว้าแต้มไม่ได้เลยนะครับโค้ชเฮงสถานการณ์ค่อนข้างจะจะ อยู่ในโซนอันตรายนะครับหมายถึงว่าทีมอยู่ในโซนอันตรายนะครับแข่งยี่สิบสี่ชนะหก เสมอเจ็ดแพ้สิบเอ็ดนะครับมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับอยู่ลำดับที่สิบสามของตารางเหนือโซนตกชั้นอยู่สองคะแนนนะครับซึ่งซึ่งยังต้อง ต้องเก็บแต้มอย่างต่อเนื่องนะครับถึงจะพ้นโซนตัวนี้ไป ส่วนราชบุรีนะครับยังแรงไม่หยุดนะครับหลังจากเสียทรงไปตั้งแต่แพ้สุโขทัย แล้วก็ มาแพ้ แพ้ไข่แพ้แบงคอกหรืออะไรเนี่ยนะฮะก็ก็ทำให้ เสียทรงไปสองแมตช์แล้วก็มาชนะแมตช์นี้ครับมาชนะ ชนะชลบุรีนะฮะ เก็บได้เพิ่มมาสามแต้มอย่าง อย่างเรียกว่าน่าจะต่อเนื่องมากกว่านี้เนาะถ้าถ้าไม่ไปเสียทรงนะครับแข่งยี่สิบสี่ชนะสิบ เสมอห้าแพ้เก้าครับมีอยู่สามสิบห้าแต้มนะครับทีมราชบุรีนะครับ คู่สุดท้ายของนัดที่ยี่สิบสี่นะครับสุโขทัยนะครับเปิดบ้านเอาชนะนครปฐมไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำให้สุโขทัยเนี่ยขยับขึ้นมา ที่เก้าของตารางเลยครับแข่งยี่สิบสี่ ชนะแปด เสมอห้าแพ้สิบเอ็ดนะครับมีอยู่ยี่สิบเก้าตามหลังนครปฐมแล้วก็ลำพูนวอริเออร์ด้วยจำนวนลูกได้เสียแล้วก็หนึ่ง หนึ่งแต้มนะครับตามหลัง ลำพูนนี่หนึ่งแต้มแล้วก็ตามหลัง นครปฐมด้วยสกอร์ได้เสียนะครับด้วยผลต่างได้เสียเนี่ยก็คือต่างกันอยู่หก เจ็ดประตูนะครับ ก็อยู่ลำดับที่เก้าไปนะครับ นี่คือจบจบทั้งหมดแล้วครับของของนัดที่ยี่สิบสี่ต่อไปก็จะเป็นนัดที่ยี่สิบห้าว่ากันในสัปดาห์หน้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อจะพักลีกไม่พักนะคิดว่าไม่พักนะที่ ยู ยู ยี่สิบสามเราจะไปชิงแชมป์เอเชียนะครับ ที่ไปยิงชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์นะครับเพื่อไปโอลิมปิกนะครับหาตัวแทนไปโอลิมปิกนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแอดคิดว่า เอฟ ซี ทุกท่านต้องเอาใจเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับ เราสู้ได้ครับเราสู้ได้เราเราต้องไปโอลิมปิกนะครับคิดว่าต้องสู้นะครับอ่า เราต้องสู้ครับไปเท่าไหร่ก็ต้องไปเท่าที่ที่สู้ได้ต้องให้กำลังใจโค้ชหละนะครับโค้ชหละแล้วก็โค้ชอิชิอินี่วาง เอ่อก็ก็เข้ามาดูแลนะครับแต่ว่า คนที่ทำทีมจริงๆก็คือโค้ชหละอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ช่วยเอาใจเชียร์ด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยเรา ส่วนคลิป ท้ายคลิปนะครับ แอดสรุป ผลการแข่งขันของทุกคู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า สกอร์เป็นเช่นไรสามารถติดตามรับชมได้นะครับแอดใส่ดนตรี cover ไว้หนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนี่ย รับชมได้ได้เต็ม steam น้อยหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ